สวัสดีครับท่านผู้ชมผมคมกิจพันงามนะครับบริษัทมิตรภาพเซอร์วิสกรุ๊ปจำกัดก็สำหรับวันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำให้กับทางลูกค้านะครับได้รู้จัก ในเรื่องของระบบกำจัดปลวกระบบ Pipe and Soil Treatment นะครับในส่วนของอาคารสร้างใหม่ในการกำจัดปลวกตอนนี้เนี่ยบริษัทเราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับสารเคมีในการกำจัดปลวกที่มีฤทธิ์คงทนยาวนานถึง3ปีนะครับชื่อสารเคมีอีเทอร์คอน 10TC นะครับผมเป็นสารออกฤทธิ์ของฟิโฟนิลนะครับก็คือออกฤทธิ์ทนนานปลอดภัยนะครับแล้วก็ไม่มีกลิ่นตกค้างได้นานนะครับในส่วนตัวนี้อัตราส่วนผสมเนี่ย1ลิตรผสมน้ำได้ถึง400ลิตรนะครับผมในส่วนของอีเทอร์คอน 10TC นะครับผมสารเคมีตัวนี้เนี่ยก็มีส่วนผสมของฟิโฟนิล 10% นะครับแล้วก็ผ่านการขึ้นทะเบียนกระทรวงสาธารณสุขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอัตราส่วนผสม1ลิตรต่อน้ำ400ลิตรอัดฉีดลงในพื้นดินตารางเมตรละ5ลิตรนะครับภายในตัวบ้านทั้งปักอัดลงในดินแล้วก็สเปรย์เคลือบหน้าดินนะครับก็ที่พิเศษไปกว่านี้นะครับโปรโมชั่นที่เรานำเสนอให้นะครับก็คือ เรามีรับประกันนะครับสำหรับลูกค้านะครับลูกค้าที่เลือกใช้บริการสารเคมีตัวอีเทอร์คอน 10TC นะครับเรามีรับประกันให้3ปีนะครับพิเศษสุดนะครับหากมีปลวกขึ้นนะครับสำหรับบ้านสร้างใหม่ที่กำลังก่อสร้างที่อัดฉีดฐานรากนะครับตารางเมตรละ5ลิตรเนี่ยครับถ้าเกิดมีปลวกกิน built-in อะไรอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ ทางผู้ผลิตและจำหน่ายนะครับรับประกันความเสียหายในวงเงิน1ล้านบาทนะครับในโปรโมชั่นในส่วนตรงนี้เราก็เลยเข้ามาแจ้งพิเศษให้เฉพาะสำหรับลูกค้าที่กำลังสร้างบ้านฐานรากก็คือเรียกว่าเป็นระบบ Pipe and Soil Treatment นะครับทั้งวางท่อแล้วก็พร้อมปักอัดเคมีลงในดินก็อยากจะฝากกับท่านผู้ชมลูกค้าที่กำลังมองหาบริการบริษัทกำจัดปลวกนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับบริษัทมิตรภาพเซอร์วิสกรุ๊ปนะครับมีสาขา10กว่าสาขาทั่วประเทศบริการดีแก้ปัญหาได้เรียกใช้ง่ายเน้นคุณภาพนะครับมีมาตรฐาน ISO แถมเรายังมีมก.S นะครับมีอย.เรียบร้อยนะครับสนใจติดต่อนะครับเบอร์โทร 0860198283 นะครับผม 0860198283 นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับเบอร์โทรด้านล่างใต้จอนี้นะครับผมในส่วนของลูกค้าที่กำลังมองหาการกำจัดปลวกส่วนในเรื่องราคาต่อตารางเมตรอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะมีทางฝ่ายขายคำนวณนำเสนอพื้นที่ให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับโปรโมชั่นนี้เราฝากลูกค้าไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับบริษัทมิตรภาพเซอร์วิสกรุ๊ปสำหรับท่านที่กำลังมองหาบริษัทกำจัดปลวกนะครับผมสนใจติดต่อมาได้เลยครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ